กำลังเดินทางไป
นุชซี่แซ่ลี นุชซี่แซ่ลี
เสีย
ลีตรงเหีย
สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนล ด้วยพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่กทมนะคะ มื้อนี้อยู่กรุงเทพค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเดินทางพาบอสไปถ่ายรายการรายการหนึ่งนะคะ แบบกำลังดังนะคะรายการนี้เนาะแบบเป็นรายการร้องเพลงนะคะ พี่น้องกระถาติดตามเอาด้วยค่ะว่า จะเป็นรายการใดนะคะ อ่ามื้อนี้วันที่เจ็ดเฮาสิมาซ้อมบอสเพิ่นสิไปซ้อมก่อนแต่ว่าอาร์ตอีหลีก็สิเป็นมื้ออื่นนะคะ ตอนสมาชิกเฮาก็เหมือนเดิมนะคะถ้าบางกรุงเทพก็ต้องมีพี่เอนะคะพี่เอ <laughs> พี่เอก็มาหาคือเก่านะคะ ก็สิมีนูดพ่อต้อมแล้วก็บอสแล้วก็พี่เอนะคะอ่าจะอ่าจะไปสตูดิโอมื้อนี้ บอกแค่ว่าเขาจะไปค่าย Workpoint นะคะอืมตื่นเต้นเลยพี่น้อง นุชนี่นุชบ่เคยไปค่าย Workpoint เลย นุชเลย นะ <laughs> มีแต่คนถามมาอ่าพี่เอเป็นหยังกับบอสนะคะเดี๋ยวสืบต่อให้ว่าพี่เอเป็นน้องฮักบอสนะคะอ่าฮักเวลามากรุงเทพเวลามีโน่นงานนั่นงานนี่ก็สิพี่เอก็สิไปหาบอสก็สิมาหาสินะคะ ถ้ามากรุงเทพนี่ก็ต้องเจอพี่เออยู่แล้วนะคะเวลาไปเที่ยวก็ต้องเจอพี่เอนะคะเวลาชนแก้วก็ต้องเจอพี่เอเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่เอเป็นน้องฮักบอสนะคะ ว่าแต่มากรุงเทพกินกังมาโลด <laughs> ตอนนี้เขาก็กำลังจอดอ่า กินกาแฟนะคะแบบว่าแวะอเมซอนนะคะแวะอเมซอนนะคะอ่าบอสเพิ่งนั่งถามเพิ่งรถตู้เด้อพี่น้อง พวกหนูอ่าพวกหนูมาสั่งกัน เป็นช็อกร้อนนะคะบอสเพิ่งกินช็อกร้อนแก้วใหญ่นะคะ นูจะกินโดนแล้วไม่ได้กินชาเขียวมึงก็เลยสั่งชาเขียวไปนะชาเขียวปั่นนะคะ พี่เอ๋เพิ่งจะกินกาแฟพ่อต่อมก็จะกินกาแฟนะคะคือแบบว่ากาแฟที่เอานุ่นไปอยู่นุ่นกินนุ่นก็นอนที่เก่า ก็เลยบ่กินนั่นพี่เอ๋ลืมสั่งกาแฟมาสั่น <laughs> โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวนุ่นสิพาขึ้นไปคุยน้ำบอดอยู่ทุ่งรถนะคะเมื่อวานเมื่อวานขึ้นเมื่อไหร่เนาะ บอดแล้วหลงสาวแล้วขี่ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นจะไปเผาขนบอดในรถ เดี๋ยวเจอกันในรถนะคะ อ่าตอนนี้เขาขึ้นรถแล้วครับพี่น้องซื้ออเมซอนเสร็จแล้วนะฮะบอด <laughs>
อะไรนุช
เมื่อวานนี้ก็เลยขับมาลืมจ่ายเงิน
แม่หยังนูดแม่หยังนูด
เมื่อวานนี้ไปกินข้าวพี่น้องคุณจะบอกสู้ฟัง เมื่อวานนี้ เมื่อวานเพิ่นไปงานอีเวนต์เด้
ว่านั่นแหละบ่เป็นมื้อนี้ดอก
เมื่อวานนี้บอลแล้วไปงานอีเวนต์เนาะอยู่ขอนแก่นอยู่งานไหมขอนแก่นบ้านนี้ แล้วงานไหมแล้วพาไปกินข้าวอยู่ตลาดต้นตาลพี่น้องก็สั่งมาแบบไรเพิ่นหิวข้าวเพิ่นก็พากันไปซื้อ
กล้องขึ้นแหล่แท้
ซูชิเอา มันมันมืดบ่บอด
เออเอาไทย
<laughs> มันไปซื้อซูชิซื้ออิหยังมามันก็เต็มสั่งข้าวพงข้าวผัดอิหยังกินเบิดทุกคนเด้พี่น้อง กินอิ่มเบิดแล้วบัดนี้ก็พากันย่างออกจากร้านนั้นร้านกินข้าวนะพี่น้องร้านกินข้าวอยู่ตลาดต้นตาลย่างออกมาก็เราสิฮอดรถแม่ค้าแล่นนำก้น <laughs> เข้าเลยก็บอด
ลืมลืมเก็บค่าอย่างก่อน
ข้าวผัด
ลืมจ่ายค่ะ
ลืมจ่ายค่าข้าวผัดค่ะว่าสั่นเขาอยากแล่นนำก้นวัน
ข้อยก็ว่าเอ้าใช่ค่ะข้าวผัดอีหยังว่าว่าซั่น เอ้าข้าวผัดอีหยังเจ้าของก็ไปสั่งข้าวผัดอีหลีแต่ว่าอันสั่งข้าวผัดเดี๋ยวไปซื้อชูชิ ไปกับนุชซี่ย่างกลับมาเห็นแต่ข้าวผัดอยู่ในโต๊ะ ข้าวผัดแล้วก็อีหยังอันอยู่หั่นล่ะ
หลายอย่างอยู่
หลายอย่างว่างอยู่โต๊ะก็เลยว่าอ๋อเขาเอามาส่งแล้วเพราะว่าถ้าไปกินข้าวอยู่หันต้นตาลถ้าอันเขาเอามาส่งปั๊บเอาของมาส่งอันอยู่โต๊ะปั๊บมันสิเก็บเงินเลยจังซี่นะ ท่านนี่ก็เข้าใจว่าอัน พยาบาลฟินแลนด์จ่ายแล้วเพราะว่าของมันก็มาวางอยู่โต๊ะแล้วก็เลยคิดว่าเออคิดว่าสามีจ่ายแล้วไงเออเขาก็นั่งกินแบบกินแล้วพี่น้องก็กินเซ้ยแล้ว
คนอยู่เนี่ยบักหลายเลย
มาที่นี่เขาไปสั่งเขาเพิ่มบ่แม่นบ่
สั่งข้าวเพิ่ม
รู้ไปสั่งร้านใด
สั่งอัน ก็สั่งร้านเจ้าล่ะบอด
ร้านข้าวผัดหรือร้านลาบเป็ด
ก็สั่งอัน สั่งอันร้านราชาข้าวผัดร้านเจ้า
อ๋อไปสั่งข้าวผัดไปสั่งข้าวอีกสองจานมาที่นี่เพิ่นก็เอามาส่งเพิ่นก็เก็บยี่สิบบาท
เพิ่นก็เก็บแค่ยี่สิบบาทเนาะว่าหั่น
แม่นก็เข้าใจว่าอ๋อก็คือเพิ่นเอามาส่งแล้วเพิ่นก็เก็บส่งแล้วเพิ่นก็เก็บสินะ
เขากินแล้วเขาก็ย่างออกมาดิ
เขาก็เลยบ่ได้คิดว่าเฮาบ่ทันจ่ายเพราะว่าเฮาคิดว่าบิ๊กจ่ายแล้วเพราะว่าตอนนั้นเฮาบ่ได้อยู่ ตอนเฮายาวไปเพิ่นแล่นนำเพิ่นว่าอัน ลืมจ่ายค่าข้าวผัดว่าซั่น ข้อยก็ว้ายบ่เป็นตาอยากอายคนแท้เขาว่าโอ้เขาก็
คนบักหลาย
ข้อยก็ฟ้าวจกจ่ายอ่าข้าวผัดจานใหญ่ร้อยแปดสิบเพิ่นก็ว่าพิเศษให้ให้แพรวพราวร้อยห้าสิบเพิ่นว่าเพิ่นก็ลดให้พี่น้องก็ขอบคุณเพิ่นอยู่แต่เพิ่นข้อยก็ว่าว้ายมันเป็นตาอยากอายคนแท้บัดที่นี่ว่าซั่นจักบาทละจ้าว่าซั่นข้อยก็จกจ่ายร้อยห้าสิบอุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะอุ้ยฟ้าวๆๆหนีสู้สนอกอยากอายคนว่าซั่นย่างไวๆฟ้าวหนี้ไม่ปานหยัง
เออเพิ่นลดให้
เป็นตาอยากอายแบบนี้ก็เคยเป็นดูอยู่เคยเป็นดูแบบว่าลืมจ่ายแล้วก็ลืมเอาเงินทอนเชื่อบ่ว่าข้อยเคยซื้อของบ่ถึงร้อยแต่ว่าข้อยเดเงินใบพันให้ให้แม่ค้าแล้วข้อยก็ย่างหนีซื่อๆ
อย่าเป็นไรเด้อเนาะบอดเนาะ
แม่แล้วคือคือบ่เอาเงินทอนเลยบางคนก็เอิ้นกลับ
เอ้าพี่เอกคือสิ
แต่ว่าบางคนก็เอิ้นกลับเอาเงินทอนแต่บางคนมันก็บ่เอิ้นก็คือว่าเออมึงก็จ่ายไปเลยพันหนึ่งบัดทีนี้พอมาโอ้เอาหาว่าแม่เงินกูมัน
คิดพ้อบัดนี้
ไปซื้ออีหยังวะมันคือยังซ้ำนี่จังซี่นะ แม่มกูเงินพันจ่ายกูลืมอัน เอาอันเงินทอน อันนี้คือว่าอันที่ขึ้นพ่อเด้อันที่บ่ขึ้นพ่อนี่ก็หลายอยู่
<laughs> พี่เอว่าจังกองหั่นโอ้เป็นไรเด้อเนาะว่าซั่น
อย่าบอกเอกก็เป็นเอื้อยนั่นล่ะ
พี่เอว่า เอ้า <laughs> โอ้ยปกติพี่เอเราบ่ค่อยบอกได้บอดก็แสดงว่าบอดนี่ก็ เฒ่าเติบจักหน่อยเนาะก็สิขี้ลืมจักหน่อย
โอ้ยไปซื้อขนุนเนาะไปซื้อชูชีหมู่บ้านนี่
อ๋อโอเคค่ะ
ไปซื้อชูชีหมู่บ้านนี่ เขาบอกน้ำกัน
บอดบอด
ใจลอยละเมอค่อยหาผู้ใดผู้แล้วก็กดโทรศัพท์พิมพ์โทรศัพท์ ถืออัน
บอดบอด
ถาดซูชิมาให้คีบ
บอดได้ถาดซูชิได้สามสามอันบอกว่าดิแม่นบ่
คีบคีบใส่
บอดได้สามสามถาดแม่นบ่
นุดใส่ใจคีบในเด้อสนอกคีบอยู่หันล่ะสนอกเอ้า อันนุดอันคีบบ่นุดว่าอันถือใบถาดแก้วบ่สนอก อืมสนอก
นั่นนั่นนั่นแจ้งแล้วหนึ่งแจ้งแล้วหนึ่งพี่น้อง
อุ้ย จนหูดับตำใหม่คุยกับผู้สาว
คลิปนี้คนเป็นได้ลงหมดเลย
มาที่นี่คันเขาบอกอีหยังนำน่ะพี่น้อง
โอ
ซุซุมื้อนี้พอเขาสั่งงานปุ๊บสิได้ปั๊บเดี๋ยวนี้เขาสั่งงานประมาณสามมื้อเขาได้ท่วงพี่น้องเพราะว่าหยังตีเพราะว่าจิตใจไปอยู่กับเนื้อกับตัว
้ บอดบอดบอด
ตีฮิตพี่น้องตีฮิต
ก็จะบอกว่าแต่
ทั้งหลับ
โอ้ใช่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขากำลังเดินทางไป
นุชซี่แซ่ลี นุชซี่แซ่ลี
เสีย
ลีตรงเหีย
ก็จะบอกว่าแต่ สรุปคนสิเผาเราหรือเผาเราเผาข่อยพี่น้องบอดเราเผานุ่นด้วยนี่
ไม่อยากบอก
มันขึ้นกันเนาะ โกนดี
เอาอีกจะหาบอ
บอดบอดพอแล้วเอากินแม่กินกาแฟ
เอาต้อมต้อมต้อมมาขึ้นแม่ก็ต้อม
พอโอเคพี่น้อง
มาขึ้นนี่บอ
เดี๋ยวพ่อกันจะบอกว่า
บ่ได้ อันกดบ้างนี่คือคลิปนี้บ่ต้องลงเลยตั้งแต่ที่แรก
เดี๋ยว เอาแล้ว
ถ้าสิกดสแปมถ้าสิกดสแปมเลย อืมเมื่อคืนนี้แพร่ผ้ากับมากับมาสามคนเนาะอันนี้น้องเอมาน้องเอยุงเทพเนาะ มาที่นี่มาสามคนเมื่อคืนมาจากขอนแก่นนุชซี่ต้อมแล้วก็แพรวพราวนุชซี่นั่งหน้าต้อมขับรถแพรวพราวนั่งข้างหลัง ก็ได้ยินอยู่ดอกเสียงโกนก็ได้แต่ว่าก็รับก็เมื่อย มาที่นี่อันต้อมบอกให้ฟังบางหันนี่ว่างใดก็ต้อม
ที่เพิ่นเป็นอย่างแล้วเพิ่นเพิ่นข้อนะเพิ่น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 เอาใส่สมุดใส่อันสายสายคุยโทรศัพท์มันก็โกน
เออ
โกนไปเขาหนึ่งเพิ่นก็เว้าเว้าเออ
ละเมอละเมอปกติเปิดเพลงฟัง
เรียกว่าแล้วเว้าเนี่ย เออเออเออ
ว่าฟังหมอลำ
ตัว
ฟังหมอลำ
เออ
ตัวเขาหนึ่งอ่ะเขาหนึ่งเว้าเออเออมันว่าเออบอกยัง
เออเออ
คนหลงคนหลงคนละเมอ
เขาหนึ่งก็โกนอีกนะ
หูฟังเสียบอยู่หูแต่ว่าของโกน
แต่ก็โกนนะโกน
แต่การละเมอเบา
แล้วเมื่อเว้า
อืม
เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้อีหลีผู้เดียวในโลก
เออเฮ็ดได้
โอ้
คนเดียวในโลกในประเทศไทยนี่แหละมาที่นี่โนซี
ที่ถามมันอยู่
นอนแต่ละทานี่เสียงโกนโนสิบ่คือกันเด้พี่น้อง เสียงโกนนี่แตกต่างกันออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสอง
ตั้งแต่วันไปเลยเนาะ
นักเรียนมันนอนนี่สิ
ตำรวจ
พี่น้องขอคิดผิดแล้วขอคิด ขอคิดผิดแล้วพ่อสิเผา
ก็สอนคือเนี่ย ก็สอนคือเนี่ย
พ่อสิเผาแล้ว
เอาเอาเอา
นี่นี่
แล้วเผาใครแล้ว
เอา
โอ้ตาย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 คลิปนี้ถึงเผาอีกแล้ว
บัดที่นี่
บ่ค่อยมีหยังเผาบ่เนาะ
อันเพิ่นเมาบัดที่นี่พี่น้อง สมัยตะกี้ ไปสั่งสั่งงานมันเมาตะกี้น่ะตั้งแต่อันตั้งแต่เป็นหางเครื่อง อันเพิ่นเมามากเนาะเพิ่นสินั่งแนมเบิ่งหน้าเฮา ไอ้แพ้ว ไอ้แพ้วหักนุ่นว่ะ
บอดบอด บอดบอดบอด
ไอ้แพ้วสร้างนุ่นบ่
บอดบอดบอดใจเย็น
คันไอ้แพ้วสร้างนุ่นนุ่น เอาไม่อยากนวดรับก็ได้บ่
โอ้ยเสียงหัวบอสมันโดดแล้ว
ไปเผาไปวัน
เอาก็บอกให้ฟังว่าได้เผาบอกให้พี่น้องฟัง ยังเติมน้ำลายหายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้คลิปเดียวกับสิบนาที
ไอ้พ่อ ไอ้พ่อสั่งโนดแห้งว่ะ
สัตว์เกิด
ไอ้พ่อสั่ง ชาวบ้านก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอส
อันเดียวกับว่าไอ้พ่อไอ้พ่อหักรถว่ะ
บอสที่ดีบอสดิ
ไอ้พ่อไอ้พ่อไอ้พ่อหักรถว่ะ เมาอยู่หันแล้วไม่กูมาสวนให้นี่จะนอนสนอก คันเพิ่นเมาเนี่ยเพิ่นสิมาสอเฮาอันนั้นอันนี้นะแต่ว่าศูนย์หยังฮู้บ่คันนั่งบ่เมานางสิบ่กล้าเว้านางสิบ่กล้าถาม แต่ว่าคันเมานี่เว้าแล้วก็ถามเฮาจิกลิกจอกหลอก
บอสบอส
เราเว้าแล้วก็แบบว่าเว้าแล้วบ่มีสติเฮาศูนย์หยังติเฮาศูนย์ว่ามันเฮาเว้าไปตอนนี้มันมันมันเศร้าเมามากมันก็บ่ฮู้เรื่องอะนะ คือแม่นเฮาสิเว้านำเฮากับ บ่มีประโยชน์จังซี่นะ เศร้าเมาซะกันแน่นะจังเว้าจังซี่นะศูนย์ว่าที่นี่
อุ้ยน้องเมาบอส
อ่า
คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าตอนแรกว่าสิเผาบอสไปนั่งคิดอยู่เมซันได้พี่น้องคิดบอกว่าเราเฮ็ดอีหยังวะวะบอสเราเฮ็ดอีหยังวะเราลืมอีหยังวะว่าซั่นเราปล่อยโปะอีหยังวะว่าซั่นคิดโดนเติบพี่น้องคิดบ่ออก พอดีมาขึ้นรถโอ้ยเลยคิดพอว่าบอสลืมจ่ายค่าเขา
คิดว่าสิเผา เอาอีกบ่เอาอีกจังหาจักสิบบ่
เอาไปเอามา เอาไปเอามาบอสเผาข่อยเบิดแล้วพี่น้องบ่เหลือแล้ว บอสเผานู่นเบิดแล้วโอเคค่ะพี่น้องตอนนี้
เอา
<laughs> บ่เปลี่ยนเรื่องว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอสสิแถม
เอาตอนไปเบิ่งหมอลำบ่นุช
บอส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 
อยู่กำแพงโรงเรียนนั่น
บอสบอสโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอยู่ เบิกไผ่นะคะ
มันเป็นหยังเคยอัดเอง
ตอนนี้เราอยู่สตูดิโอนะคะบอสกำลังซ้อมรายการนะคะ อันอันนี้เพิ่นซ้อมอยู่นะคะ ตอนนี้เราบ่สามารถถ่ายหยังหลายได้นะคะ แม่นค่ะ เพิ่นกำลังเข้ารายการพี่น้องก็รอติดตามที่อ่ารอติดตามนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะตื่นเต้นแบบอลังการเวอร์วังมาก รอติดตามนะคะพี่น้อง อันนี้ตอนพักเบรกนะคะบอสเลาซ้อมอยู่ตอนนี้ เพิ่นพักเบรกเพิ่นคุยกันอยู่เนาะ แต่เราก็นั่งเบิ่งนะ <laughs> คนติดตามก็นั่งนั่งเบิ่งนะก็สิฟ้อนไปนำจั่งซี้นะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง ตอนนี้โอเคนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็ถามบอสต่อไปนะคะ บอสซ้อมอยู่เนาะ แล้วจะเป็นจั่งใดก็พี่น้องก็ท่าเบิ่งตอน on air นะคะ
ไปสอนเขาเฮ็ดดีๆได้บัดยามรอ
ตอนนี้บอสเพิ่นซ้อมแล้วนะคะ ซ้อมเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบอสเมื่อยบ่ค่ะ
สบาย
สบายดีใช่ไหม
จ้า It's very back
โอ้ยพี่น้องแบบแบบมั่นแบบอลังการงานสร้างเด้อพี่น้องต้องรอติดตามนะคะ
ไฟเขาเจ้างามค่ะเนาะไฟเนาะ
แม่นสวยอีหลีบอส
ไฟงาม
ขึ้นแบบขึ้นกล้องรถบอสเบิ่งหั่นเบิ่งในจอนี่ แบบสวยอีหลี อันนี้บ่ได้จกตา อันนี้ความจริง
เอาส่งนี่เป็นบ่
ทรงทรงผมทรงนี้ขึ้นขึ้นกล้องมากบอส สวยนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายอันบอสเพิ่นซ้อมแล้วแล้วเรากำลังสิไปตลาดเลียบด่วนนะคะ ที่เดิมบอสมันบางอย่างตลาดเลียบด่วน <laughs> สงสัยบอสน่าสิเบิดหลายบาทอีกอยู่มื้อนี้ ซื้อเสื้อผ้า <laughs>
จะเบาๆจะเบาๆ
บอกความเรียบ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวโอ้ยถ้าติดตามคลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้บอสเราด้วยนะคะ ถ่ายรายการพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะมื้อนี้ก็ไม่มีอย่างไรตามคนบอสที่เจ้าค่ะพี่น้องดูแลบอสนะคะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ